สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธนะครับ ที่ สิบเอ็ด นะฮะเดือน ตุลานะครับซึ่งวันนี้เรื่องงามยามดีมีเพียบเลยนะครับท่านที่ตั้งใจนะครับอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษครับก็ให้ใช้วันนี้ได้ครับยกตัวอย่างเป็นวันที่ ขอพรก็ได้นะครับขอความเมตตาขอการสนับสนุนยื่นหนังสือยื่นเอกสารนะฮะหรือว่าทำเรื่องอ่าจะกู้ยืมก็ได้เนาะแล้วก็คุยเรื่องสำคัญคนสำคัญนะครับการ เรียกว่าทำอะไรขอให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือก็ได้นะฮะหรือว่าประชุมก็ได้ครับหรือว่า คุยเรื่องสำคัญสำคัญกับคนสำคัญนะฮะ ถ้าเป็นเซลล์นะครับก็นัดลูกค้านะครับวันนี้ในการคุยก็ได้แล้วก็เรื่องของการทำสวยทำหล่อนะครับ แต่งองค์ทรงเครื่องใหม่เสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ตกแต่งนะครับอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องกับร่างกายเปลี่ยนเสื้อชุดนะหรือว่าซื้อของใหม่ๆมาให้ใช้วันนี้วันแรกก็ได้หรือบางทีจะซื้อของที่ ถูกใจเป็นพิเศษนะครับก็กลัวว่า ซื้อแล้วจะ ได้ของที่ชำรุดนะฮะบางทีซื้อพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะฮะมักจะได้ของอะไรที่แบบชำรุดนะครับก็ใช้วันนี้นะครับในเรื่องของการ ซื้อของได้นะครับแล้วก็อีกอย่างครับในช่วงนี้เรื่องของบ้านรถนะครับในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญฮะเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะครับก็สามารถตัดสินใจได้นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนได้เซ็นเอกสารสัญญาสำคัญสำคัญได้นะครับแล้วก็ เรื่องของไหว้พระขอพรนะครับช่วงนี้ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่คลิปนะฮะเรื่องของ คงมองไม่เห็นเนาะ แต่ผมจะให้ฟังว่า มันนัดดูดาวรายสัปดาห์นะครับอันนี้ ถ้ามีสัปดาห์ไหนที่ดูน่าสนใจพิเศษนะครับผมก็จะทำออกมานะครับ หนึ่งสัปดาห์ก่อนราหูย้ายนะครับ <coughs> หลายสิ่งนะฮะจะวุ่นวายนะครับนี่ฮะมันมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด เรื่องนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับอาจจะยืดหยุ่นไปสัปดาห์ถัดไปก็ได้แต่ว่าเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับเป็นพิเศษนะครับหรือว่าเรื่องที่ มันจะพบและเจอนะครับอืมเป็นพิเศษ มันจะเป็นเรื่องเงินเรื่องการลงทุนเรื่องงานนะฮะเรื่องอุบัติภัยอะไรที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษบ้างแล้วก็เรื่องเกี่ยวข้องกับคนรอบตัวนะครับมันจะมีอะไรบ้างที่เราต้องระวังบ้างนะครับ ก็อยู่ในคลิปนี้นะฮะคุณก็เข้าไปดู นัดดูดาวรายสัปดาห์ครับช่วงนี้ เดี๋ยวผมอาจจะ <coughs> เอาไว้ใน playlist นะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงนี้นะครับอ๋อแต่ต้องบอกก่อนว่า ช่วงนี้นะครับมุมดาวนะครับดาวพระจันทร์โคจรเล็งดาวเสาร์นะครับคู่ดาวเนี้ยก็เรียกว่าคู่ดาวแห่งความลับแตกความลับเปิดเผยก็ได้นะครับ ซึ่งจริงๆมันมีนิทานชาติเวรเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์นะเดี๋ยววันหลังเล่าให้ฟังนะครับ ก็สรุปก็คือช่วงวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับใครที่มีความลับใครที่มีชนักผักหลังใครที่มีเรื่องที่ปิดบังอะไรใครไว้นะฮะ ระวังหลุดนะครับหลุดแล้วก็ เผยความจริงออกมาอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นก็ระมัดระวังหน่อยนะครับบางที เราก็ มีเรื่องส่วนตัวนะครับไม่อยากให้ใครรู้ก็ ระวังในช่วงนี้นะครับ เจอหลุดออกมาเองหรือว่าเจอซากไส้ละเลียงแล้วก็หลุดออกมาก็แล้วแต่นะครับโอเคเนาะ แล้วก็ที่สำคัญครับในช่วงนี้ครับมุมดาวนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับเอาแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมลืมบอกนะฮะเลขสีมงคลก่อนนะครับช่วงนี้นะครับ เลขที่สำคัญครับในวันนี้เลขมงคลนะครับเลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือเลขแปดนะครับเริ่มที่แปดนะฮะแล้วก็เลขหกนะครับ แปด หก เก้า สองนะครับ สอง เก้า แปด หกก็อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับหรือว่า เลี่ยงๆเลยนะครับ คือเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์เนาะเลขเดียวนะครับ ส่วน <coughs> โทษครับ สีครับที่ถูกโฉลกครับ สีแรกครับคือสีแดงนะครับสีต่อมาคือสีดำนะครับสีต่อมาคือสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็สีสุดท้ายนะครับคือ สีเขียวนะครับส่วนสีที่ วันนี้เลี่ยงๆนะครับคือสีเทานะครับ สีเดียวนะฮะ สีเทาสีเดียวนะครับประมาณนี้เนาะ เมื่อสักครู่นี้ที่บอกนะฮะว่าดาวเรื่องของ ความลับแตกความลับเปิดเผยนะครับก็ต้องระวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะฮะบางทีเราต้องนึกถึงนะ ความรักก็ความลับเปิดเผยนะฮะ ในหัวเรามันจะมีเรื่องอะไรลอยขึ้นมาอันแรกนั่นแหละนะครับเรื่องนั่นแหละที่ต้องระวังไว้พิเศษนะครับ เรานึกได้ฮะแต่ผมพูดผมพูดบอกว่า คุณมีความลับอะไรระวังความแตก เนี่ยอะไรที่ลอยขึ้นมาวิ่งแรกนะครับ นี่แหละนะครับระวังเรื่องนั้นแหละนะฮะ บางคนไม่มีเลยก็ดีนะก็ถือว่าโอเคครับสบายใจนะครับแต่ถ้ามีก็ระวังบางคน เรื่องเงินแน่ต้องระวังบางทีเรื่องความรักอันนี้อันนี้ต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคเนาะช่วงนี้นะครับระวังพิเศษนะฮะ แล้วก็นะครับในช่วงนี้ฮะเออวันก่อนผมฝันนะครับฝัน ฝันถึง วิญญาณนะครับอืม มันมีวิญญาณนะครับ วิ่งไปในความมืดนะฮะแล้วก็มีเสียง เสียงเหมือนเล็บนะฮะกรีดอยู่ตรงวิ่งไปแล้วก็หลังผมก็ไปพิงต้นไม้นะฮะต้นต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วก็มีเสียงเหมือน ผู้หญิงเล็บยาวๆนะฮะมาเกาอยู่ที่หลังต้นไม้แล้วก็ตกใจนะฮะก็วิ่งไปครับ ไปอยู่ตรงเสานะฮะเสาปูนก็มีเสียงเล็บนะฮะมากรีดครับแก๊ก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 ดูโอ้โหน่ากลัวนะ เสียงแบบเล็บยาวมากนะฮะก็วิ่งไปฮะไปตรงผนังกำแพงไม้เนี่ยครับบ้านบ้านไม้เก่าๆ คราวนี้เสียงลูดเลยนะฮะแกรกยาวที่ผนังไม้นะฮะโอ้โหตื่นตกใจมากครับตื่นกลางดึกเลยฮะ แมวฮะเขาเอาเล็บ กรีดหมอนข้างๆหูผมนะฮะแกรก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 โอ้โหตกใจมากเลยฮะเล่าให้ฟังไม่มีอะไรนะฮะ ตกใจเฉยนะฮะตื่นกลางดึกนะครับ เขาบอกว่านะครับในช่วงที่ฝันเห็นพวกวิญญาณนะครับจริงๆคนทั่วไปจะฝันนะฮะเห็นผีเห็นวิญญาณเห็นอะไรก็ตามเนี่ยเขาบอกเป็นช่วงที่หนึ่งนะฮะ งานเครียดหรือว่างานเยอะนะฮะเออมันเป็นมันโยงไปเรื่องงานได้นะฮะหรือมีความกังวลอะไรบางอย่างอยู่นะฮะมันเลยแปลความฝันสมองแล้วนะฮะคือมีความกังวลแหละนะครับแล้วว่าเรื่องนั้นมันยังไม่เสร็จเรื่องนั้นมันยุ่งเรื่องนั้นมันมีการแบกรับภาระที่เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ฝันถึงพวกวิญญาณหรือผีหรือหรืออะไรก็ตามนะฮะอันเนี้ยแปลว่าคุณกำลังกังวลอะไรบางอย่างอยู่เรื่องงานหรือว่าโปรเจกต์นั้นค่อนข้างใหญ่หน่อยหรือว่าค่อนข้างจะแก้ปัญหาได้เยอะแก้ปัญหาได้ยากอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยมันมีเรื่องของการโยงของสมองแปลงเป็นความฝันนะครับ จริงๆแล้วความฝันเนี่ยมันร่างกายเลยเนี่ยสร้างความฝันเองได้นะฮะยกตัวอย่างอะไรไหมฮะ เหมือนกับคนนอนทับแขนตัวเองนะฮะสมมติว่านอนแล้วแขนบิดแล้วก็ทับตัวเองนะฮะแล้วระหว่างความฝันเนี่ยนะครับเขาบอกแขนแล้วเนี่ย มันมันจะส่งส่งประสาทนะครับส่งสัญญาบอกประสาทว่า อย่าให้เราลุกอยากให้เราพลิกเพราะว่ามันเลือดมันไปเลี้ยงสมองไม่ทันนะไม่พอนะครับมันแขนมันชาแล้วแต่ว่าเรายังหลับสนิทอยู่นะฮะ เส้นประสาทของแขนมันจะส่งมาที่สมองเราแล้วก็มันจะแปลงเป็นภาพในความฝันนะฮะ ว่าถูก ต้นไม้ทับอยู่ถูกซุงทับอยู่ถูกอะไรสักอย่างนะครับที่รัดอยู่นะฮะงูเหลือมรัดอะไรก็ตามนะฮะทำให้เราโอ้โหตื่นแล้วก็ทำให้เราแบบหนักนะฮะแล้วก็ต้องดิ้นพอดิ้นปุ๊บนะครับแขนมันก็หลุดออกมาจากตัวนะครับ เลือดมันก็เลี้ยงตามปกตินะฮะเนี่ยฮะจริงๆแล้วเขาบอกว่าความฝันเนี่ยนอกจากมันเป็นไกด์ที่จะส่งไปถึงสัญญาณบอกว่ากำลังฝันเรื่องอะไรแล้วก็มันจะแปลเป็นความฝันในอนาคตที่มันจะเกิดอะไรขึ้นด้วยแต่อีกอย่างหนึ่งคือร่างกายเรานะฮะมันเป็นตัวสร้างความฝันเองได้นะครับเหมือนกับเวลาที่เราป่วยไข้ไม่สบายสังเกตไหมฮะ บางทีเราฝันถึงไฟไหม้ฝันถึงความร้อนนะครับที่ไปอยู่ในห้องหรือกำลังเดินลุยไฟนะฮะก็คือตัวเราเป็นไข้นะฮะความร้อนมันปะทุแล้วมันก็จะแปลงเป็นความฝันนะครับเพราะฉะนั้น ความฝันมันมีหลายแบบนะครับบางคน ตีความฝันตีความเป็นตัวเลขทุกงวดเลยนะครับทุกวันเลยอันนี้ก็ได้นะแต่ก็เล่าให้ฟังว่าตามวิทยาศาสตร์นะครับมันก็มีหลักความฝันนะฮะกินมากก็ฝันนะครับหรือร่างกายป่วยไข้ไม่สบายหรือมีปัญหาอะไรก็มันก็แสดงเป็นความฝันนะฮะแล้วก็ฝันแบบลางบอกเหตุนะครับแล้วก็ฝันเพราะเทวดาดลใจนะครับมันก็มีหลายแบบนะฮะอยู่ที่ว่าเราฝันแล้วก็มันเป็นสัญญาณบอกเรื่องอะไรนะครับเพราะคนชอบถามเรื่องความฝันผมเยอะมากเลยนะฮะ เขียนมาถามทุกวันเลยว่าฝันแบบนี้เพราะอะไรฝันแบบนี้โอ้โหคือให้แปลความฝันนะฮะก็ต้องขออนุญาตว่าผมก็คงไม่ได้ตอบนะครับเพราะว่าแต่ละคนความฝันก็หลากหลายอย่างเนาะก็ ถ้าตอบทุกวันก็คงจะ มันคงจะไม่มีเวลาทำงานนะครับโอเคนะฮะหลักๆประมาณนี้ครับก็เล่าให้ฟังนะครับ ระมัดระวังร่างกายจิตใจกันนะครับในช่วงนี้ด้วยแล้วก็ระวังความแตกความลับเปิดเผยนะครับในช่วงวันสองวันนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ดูเรื่องของดวงเมืองหน่อยว่าช่วงสัปดาห์นี้อะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษแล้วก็คอยเตือนคนใกล้ตัวด้วยนะครับมันมีภัยหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เรื่องของราคาทองมันจะขึ้นนะครับใครที่ช่วงนี้สะสมทองนะฮะผมก็บอกเสมอว่าโอเคทองระยะยาวเนี่ยมันมันเก็บได้อยู่แล้วนะฮะช่วงไหนที่ลงเยอะๆแล้วคุณมีตังค์คุณก็ซื้อไว้เลยนะฮะเพราะเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับแล้วก็แต่พวกหุ้นพวกเงินพวกนี้ค่าเงินพวกนี้มันจะตกระวังด้วยนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ครับ โอเคนะ เออในนี้น่าจะบอกนะฮะว่าเรื่องการลงทุนด้วยนะ โอเคครับไปแล้วฮะขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับขอบคุณมากนะฮะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนนะครับที่มาพบเจอทุกวันนะครับแล้วก็ใครที่ช่วงนี้ครับมีเรื่องเหนื่อยท้อล้าไม่ค่อยสบายกายใจก็ อดทนนิดนึงนะฮะเดี๋ยวพอดาวราหูย้ายนะฮะ หลายๆอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับบางทีจากไม่ดีก็กลายเป็นดีก็ได้นะฮะจากดีๆอยู่มันเป็นดีเลิศขึ้นก็มีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกลัวดาวราหูนะครับว่ามันจะมีเรื่องแย่อย่างเดียวนะครับมันมีดีๆด้วยนะโอเคนะครับมาแล้วครับดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีเมษนะฮะพฤษภเมถุนนะฮะเริ่มที่เมษนะครับวันนี้ราศีเมษครับมีดวงความสุขนะฮะอ่าก็ข้อดีมากนะครับคือวันนี้ภารกิจใดที่ทำนะครับก็ happy นะครับแล้วก็มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็มีอะไรใหม่ๆให้ทำผมมองว่าเราเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆนะฮะหรือว่าคุยงานใหม่ๆหรือเอางานจุกจิกมาทำดีนะครับจริงๆนะฮะวันสองวันเนี้ย เหมาะกับงานทั่วไปนะครับแต่ทำได้หลากหลายอย่างนะครับ สมมติว่าคุณมีงานหลักนะฮะในการทำงานแล้วก็งานย่อยงานรองนะฮะก็วันนี้ก็เหมาะกับการทำงานย่อยงานรองงานจุกจิกนะครับดีที่สุดนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับในช่วงนี้ครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับช่วงนี้มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของการหมุนเงินที่หมุนหนักหน่อยนะฮะแล้วก็ สำคัญคือมันมีรายจ่ายจุกจิกนะครับ อันนี้ต้องวงเล็บไว้นะครับรายจ่ายจุกจิกค่อนข้างเยอะ อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องจ่ายก็เบรกๆไว้ก่อนอะไรที่เราจำเป็นต้องใช้ก็ใช้ไปก่อนนะครับ ข้อหนึ่งนะครับคนราศีเมษในช่วงนี้ถ้าเกี่ยวข้องกับการงานแล้วก็ความสัมพันธ์เกี่ยวกับการเงินนะครับ คือมันจะมีการใช้เงินเกี่ยวกับการซื้อของที่ใช้ในการทำงานนะครับหรือของที่ใช้ในการทำงานมัน เสียมันพังมันหายนะครับฉะนั้นช่วงนี้เงินมันก็จะคลุกอยู่กับเรื่องของการทำงานหรือว่าการเสริมศักยภาพในการทำงานนะครับแล้วก็การออกงานนะครับบางทีมีการนัดหมายพักพวกเพื่อนฝูงมีการกินเลี้ยงนะครับนี่คือ จังหวะของงานใช้ จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินค่อนข้างเยอะนะครับ วกมาดูเรื่องของการงานอีกนิดนึงครับมาเจาะนิดนึงว่า ช่วงนี้นะครับลูกน้องบริวารนะฮะในช่วงนี้ จะพอจะพึ่งพาใส่ได้นะครับแล้วก็ใช้ไว้วานใครพอได้อยู่นะครับฉะนั้นช่วงวันสองวันนี้ผมมองว่าสปีดงานได้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานเอาจัดเต็มเลยนะครับรีบเร่งแล้วก็ แก้ปัญหาได้ดีนะครับโอเคนะพอเห็นภาพนะครับ ทีนี้ครับมาดูเรื่องของการเงินเมื่อสักครู่นี้นะครับมันมีค่าใช้จ่าย เกี่ยวข้องกับเรื่องของจุกจิกแล้วก็เรื่องของการงานถูกไหมครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัวช่วงนี้ระวัง หนึ่ง ของส่วนตัวหายหรือพังนะครับ แล้วค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับครอบครัวแล้วก็บ้าน คนในบ้านคนในครอบครัวช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ ของจุกจิกเยอะด้วย แล้วก็อีกประการหนึ่งเออผมกำลังนึกถึงอย่างฮะถ้าใครที่มีจ็อบพิเศษ ดีมากนะฮะ ช่วงวันนี้ เหมาะกับการหารายได้พิเศษสิ่งใดที่เป็นรายจ่ายจุกจิกแล้วก็สิ่งใดที่คุณจำเป็นจะต้องจ่ายจ่ายไปก่อนนะครับแต่ข้อดีคือมันมีรายรับพิเศษเข้ามา ดังนั้นใครที่ทำงานหรือว่ามีจ็อบพิเศษเนี่ยวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับในการจัดการในการหาตังค์ ในการเก็บเงินในการทวงหนี้สิน ในการผัดผ่อนหนี้สิน แสดงว่าการเงินวันนี้ทางมันเปิดทั้ง ใช้จ่ายคุ้มค่า แล้วก็รับนะฮะก็ถือว่าค้าขายได้เงินพิเศษนะฮะ วันนี้เงินทางเปิดดีขึ้นนะฮะ สำคัญคือรายจ่ายจุกจิกค่อนข้างเยอะรายจ่ายบ้านและครอบครัวค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้ครับมาดูเรื่องของ อ่าความรักนะฮะทั้งโสดและไม่โสดครับ ความรักวันนี้เป็นวันที่ระวังนิดนึงนะฮะดาวศุกร์โคจรดาวเสาร์นะครับดาวคู่นี้ มันเป็นคู่ดาวที่ ทำให้เราอึดอัดนะฮะบางอย่างบางทีเราอาจจะอยากทำอะไรมากกว่านี้ กับคนที่รักนะครับแต่ว่า จะด้วยเวลาด้วยความสัมพันธ์หรือด้วยอะไรก็ตามมาเลย ยังไม่ได้อย่างใจนะครับฉะนั้นช่วงนี้นะครับดาวความรักมันก็ พยายามนะฮะอย่าเพิ่งรีบโฟกัสเป็นพิเศษนะครับมันยังไม่ เดินหน้าดีนักนะฮะมันยังมีอะไรที่ยังไม่ได้อย่างใจแปลว่าอะไรแปลว่าเนี้ยประคองประคองความรักไว้ก่อนนะครับ ไปโฟกัสเรื่องเงินการงานก่อนนะฮะ ส่วนเรื่องของคนที่โสดครับช่วงนี้ได้เต็มที่นะครับโสดกลับดีนะฮะเพราะว่าดาวพระจันทร์อยู่คู่กับดาวศุกร์ในเรือนภพปุตตะนะครับมันก็มีโอกาสที่จะมีคนคุยด้วยหรือคุยแล้ว รู้สึกว่ามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแนบแน่นมากยิ่งขึ้นเพราะว่าโสดโอเค ไม่โสด ประคองไว้ก่อนนะฮะสุขภาพร่างกาย เจ็บคอร้อนในนี่ก็วิงเวียนศีรษะท่านอยู่ในวัยสว ท้องผูกท้องเสียนะครับแล้วก็ปวดหัวระวังความดันนะครับโอเคเนาะต่อมาครับชาวราศี พฤษภนะครับวันนี้นะครับกิจกรรมคนราศีพฤษภครับ มันมีดาวที่เกี่ยวข้องเรื่องของ ครอบครัวนะฮะ มีโอกาสได้ดาวพระจันทร์โคจรตำแหน่งเรือนภพพันธุนะฮะฉะนั้นอยู่คู่กับดาวพระศุกร์ด้วยนะฮะเอาจริงวันนี้เป็นวันที่มีความสุขเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวเหมาะกับการอยู่บ้านและครอบครัวถ้าสมมติว่าทำงานที่บ้านนะฮะ หรือว่าเลือกแบบ work from home ได้ก็เหมาะกับการ ทำงานอยู่บ้านนะครับหรือว่ามี อะไรที่ต้องแก้ปัญหาให้กับคนในครอบครัวก็ ทำสำเร็จนะครับ ปัจจัยอย่างครับในช่วงนี้มันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัว ก็สูงด้วยนะครับระมัดระวังนิดนึงนะฮะ ภารกิจเรื่องของ คนในบ้านคนในครอบครัวช่วงนี้ก็เริ่มที่จะต้องเคลียร์ต้องจัดการแปลว่าวันนี้หลักๆนะฮะผมนอกจากเรื่องงานนะ ก็ให้คอยสังเกตแล้วก็คอยแก้ปัญหาเรื่องคนในครอบครัวหน่อยนะครับพอวกมาเรื่องของการงานนะครับในช่วงนี้ดาวการงานมองว่าดาวพระเสาร์นะฮะที่โคจรอยู่ตำแหน่งการงานเนี่ยมันก็ให้คุณนะครับในเรื่องของ ภาระที่หน้าที่ความรับผิดชอบนะครับที่เพิ่มเข้ามาผมมองว่าคนราศีพฤษภเนี่ยเป็นช่วงที่ดาวการงานนะครับโดดเด่นในมุมของผลงานนะครับใครที่แบบมีงานทำหรือว่าใครที่มีโปรเจกต์พิเศษใครที่มีงานอะไรที่ทำอยู่นะฮะคุณจะมีคุณค่าในการทำงานเพิ่มมากขึ้นมีคนนึกถึงนะฮะเวลาที่เขาเดือดร้อนก็นึกถึงหาขอให้เราช่วยเหลือมากยิ่งขึ้นแล้วก็ผลงานเป็นที่น่าพอใจแสดงว่าวันนี้ภารกิจที่เข้ามานะครับสามารถที่จะสร้างผลงานได้ พอใจในงานที่เราทำอยู่คนช่วยเหลือมี แล้วก็คนเดือดร้อนก็เข้ามาหาแล้วเราก็พอจะช่วยเหลือได้ด้วยนะครับแล้วก็ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่ม เริ่มเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะ ก็ทำได้ดีฮะผมไม่ห่วงเลยนะเรื่องงานนะฮะเพราะว่า มันเหนื่อยมันลำบากคือตามปกติเลยฮะผมเราจะไม่คุยกันว่า เหนื่อยมากเหนื่อยที่สุดเหนื่อยสุดๆเลย ผมว่าเอาเราก็ทำงานตามปกติแต่ถ้ามันมีอะไรที่นอกเหนือจากนั้นค่อยมาว่ากันดีกว่าเช่นเออวันนี้ระวังหลุดตกหล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้วันที่โอเคนะครับเรื่องงานลุยเต็มที่การเงินครับช่วงนี้ทั้งหมุนเงินนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัว ก็เริ่มมาขึ้นนะฮะแล้วก็ค่าใช้จ่ายดาวพุธคือดาวการเงินนะฮะโคจรนะครับอยู่ตำแหน่งเรือนภพปุตตะนะครับมันเป็นค่าใช้จ่ายจุกจิกแต่พอจะหมุนเงินได้แล้วก็มีโอกาสได้ซื้อของที่ถูกใจ มีเงินพิเศษเข้ามาถ้าเดือดร้อนนะครับพอจะหมุนเงินแล้วก็แก้ปัญหาการเงินได้ดีนะครับก็โอเคนะฮะเรื่องเงินทองหรือถ้าค้าขายวันนี้ขายดีนะฮะ แล้วก็ติดต่อเจรจาวันนี้เป็นเห็นผลดีเป็นพิเศษนะครับ ดูเรื่องความรักครับความรักอันนี้ วันนี้นะครับดาวศุกร์คือดาวประจำตัวโคจรเล็งดาวเสาร์อยู่ตั้งนานแล้วนะครับ ไอ้ดาวดวงนี้มันทำให้ เกิดความวิตกกังวลนะครับเรื่องความรักหรือกับคู่ครองคือมีความห่วงนะฮะคุณอาจจะห่วงแฟนนู่นนี่นั่นนะฮะอะไรที่เขามีปัญหาหรือว่าบางทีเขาอาจจะเครียดวิตกกังวลแล้วก็เอฟเฟกต์นะฮะ กระเด็นมาหาเรานะครับอารมณ์หงุดหงิดใส่เราบ้างหรือว่าพูดไม่เข้าหูบ้างฮะคือเรื่องปกตินะครับถ้าคุณเจอเรื่องแบบนี้ถือว่า ราศีเดียวกันเนี่ยเขาเจอกันแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะพฤษภนี่ มีปัญหาเล็กๆนะฮะหรือว่าแฟนของราศีพฤษภนะครับจะ มีเรื่องวุ่นๆยุ่งๆนะครับฉะนั้นคือเรื่องปกตินะครับเพราะดาวศุกร์โคจรกับดาวเสาร์แต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบแตกหักนะฮะแต่ว่าข้อดีคือวันนี้ คุณกลับไปโฟกัสเรื่องเงินการงานมากกว่านะครับความรักผมก็เลยมองว่า มันก็ทั่วๆไปนะครับไม่ได้มีอะไรที่หวือหวามากกว่าวันอื่นๆนะฮะสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ปวดหัวร้อนในเจ็บคอนะครับแล้วก็ท่านนี้ไว้สวระวังมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวแล้วก็ ระบบทางเดินหายใจมีปัญหานะครับดูแลร่างกายดีๆฮะชาวราศีเมถุนนะครับในช่วงนี้นะครับมุมดาวถือว่าโดดเด่นนะครับในเรื่องของการทำงานการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญการเจรจาการติดต่อการต่อรองวันนี้ดาวพุธนะฮะคือดาวประจำตัวของคนราศีเมถุนเนี่ยโคจรยังเป็นมหาอุดอยู่นะครับแล้วก็สำคัญคือมันสามารถจะเด่นเรื่องของการคุยเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าการคุยโน้มน้าวใจคนโอกาสสำเร็จมีที่มีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามจะแก้ปัญหาได้นะฮะแล้วก็การจัดการเรื่องสำคัญสำคัญวันนี้ถือว่ามีความราบรื่นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอุปสรรคมีตามปกตินะครับเพียงแต่ว่างานมีความคืบหน้านะครับไปในมุมที่ดีขึ้นนะฮะในช่วงนี้ครับมุมดาวลูกน้องบริวารนะครับช่วงนี้จะสร้างปัญหาหน่อยผมมองว่าคนราศี เมถุนนะครับช่วงนี้ดาวอังคารนะฮะโคจรตำแหน่งเรือนภพปุตตะนะฮะฉะนั้นระวังเรื่องของลูกน้องบริวาร คุยแล้วเข้าใจไม่ตรงกันนะฮะหรือบางทีอาจจะใช้เวลาแล้ว ทำให้เราเหนื่อยๆหน่อยนะครับเนี่ยคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ดาวอังคารนะฮะโคจรเป็นพินทุบาทนะครับเพราะฉะนั้นดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนภพ ลาภะนะครับแล้วก็เป็นเจ้าเรือนภพ อรินะครับฉะนั้นมันก็จะมีปัญหาระวังสุขภาพร่างกายนะครับแล้วก็ระมัดระวังลูกน้องบริวารอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับรวมถึงมันมีดวงประเภทแบบ คาดหวังเรื่องของโชคลาภยังยากนะฮะเพราะว่าวันสองวันนี้อย่าเพิ่งรีบ ทำอะไรเกี่ยวข้องโชคลาภนะฮะยังไม่เด่นนะฮะโอเคครับมาดูต่ออีกนิดนึงฮะเรื่องของการเงินครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายนะครับพอจะหมุนได้นะฮะถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของเงินทอง หรือมีอุปสรรคใดๆก็ตามนะครับก็ยังเคลียร์แล้วก็จัดการเรื่องค่าใช้จ่ายได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญในช่วงนี้ มันมีดวงอย่างนะฮะคนราศีเมถุนครับคือมีโชคฟุกๆนะครับในมุมของงานในมุมของการเจรจา ในมุมของการต่อรองหรือว่ารอคอยข่าวใดก็ตามก็มีข่าวดีนะครับนั่นแสดงว่า มีโอกาสนะครับช่วงนี้ทำงานได้เต็มที่ผลงานเป็นที่น่าพอใจแล้วอะไรที่ไม่คาดคิดหรือสิ่งที่เราบางทีมันดูว่ามันยากนะฮะมันกลับมาได้มาเฉยเลยหรือบางทีปัญหาดูมันยากจะแก้เหมือนกันอยู่ๆมันก็มีทางออกแล้วก็คลี่คลายได้เฉยเลยนะครับฉะนั้นราศีเมถุนใช้ช่วงเวลาแบบนี้นะครับในการหาตังค์ในการเคลียร์งานในการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะโอกาสสำเร็จมีสูงนะครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะเรื่องของดาวความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดนี่ ช่วงนี้เหนื่อยนิดนึงนะครับคือมันจะแบบ เหนื่อยใจนะฮะแล้วก็มีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานี่ผมนึกถึงอย่างนะฮะว่าสมมุติว่าเราชอบใครสักคนหนึ่งนะฮะแล้วก็เราดูว่าเออเขาน่าจะโสดแล้วดูน่าเขาน่าจะคบได้นะฮะแล้วก็ดูโอเคนะฮะแต่บางทีมีหักมุมนะฮะต้องระมัดระวังเนี่ยเหมือนในหนังละครเลยฮะอยู่ๆก็ อ้าวมีคู่อยู่แล้วหรือว่ามีปัญหาที่ คุยแล้วสุดท้ายมันเข้ากันไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นแปลว่ามีโอกาสที่จะ คุยแล้วคบหานะฮะแล้วก็ อยู่ๆก็เป็นความรักที่สั้นนะฮะประมาณนี้นะครับฉะนั้นก็คุยทั่วไปก่อนนะคุณอย่าเพิ่งรีบท้อนะฮะบางทีอาจจะ อดทนกันและกันได้แล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคหรือฟันฝ่าหรือพยายามยอมรับกันได้ก็ได้นะฮะเพราะว่าบางที มันก็ต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยนะฮะถ้าเรายอมรับหลายๆอย่างหรือว่าเป็นความอดทนมากๆนะครับ มันก็มองข้ามนะฮะสิ่งที่ เขามีปัญหาอะไรกับเราก็ได้นะครับพอเห็นภาพนะฮะ ความอดทนถ้ามันสูงสุดจริงโอเคมันก็อาจจะผ่านไปได้แต่ถ้าสูงสุดแล้วมันก็ไม่ไหวนะฮะเราก็ต้องถอยออกมานะครับเนี่ยคุณกำลังจะเจอรูปแบบนี้นะครับโอเคนะแล้วก็ความรักคนที่มีคู่มีแฟนครับความรักเด่นนะฮะช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาด้วยกันและกันได้ดีนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายปวดหัวร้อนในแล้วก็ระวังเป็นไข้ท่านดีในวัยสวเป็นหวัด ท้องผูกท้องเสียนะครับดูแลร่างกายด้วยนะฮะต่อมาครับดูบทสรุปครับคนราศีเมษครับเสน่ห์ราศีเมษเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีเข้มๆครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากร่างกายกลิ่นหอมคนราศีเมษครับวันนี้ดาวพระจันทร์นะฮะโคจรโดดเด่นช่วงนี้ถือว่ามี ดวงมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้าทำอะไรที่เราอยากทำมีผลต่อเนื่องไปได้ด้วยดีนะครับช่วงวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรอยู่คู่กับดาวพระศุกร์นะฮะมันเป็นคู่ดาวที่ entertain แปลว่าวันนี้จะซื้อของถูกใจก็ได้หรือว่าทำอะไรที่เราอยากทำให้พิเศษนะฮะโอกาสสำเร็จมีสูงวันนี้ คุยกับเรื่องความรักหรือคุยกับคนที่คุณรักนะฮะดีมากๆมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะฮะหรือว่ามีความหวังอะไรใหม่ๆด้วยกันแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะเกื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลกันนะครับจริงๆช่วงนี้คนราศีเมษมีโอกาส สะสมสร้างบุญนะฮะต่อกันและกันก็จะดีนะฮะ แล้วก็ อย่างหนึ่งนะฮะในช่วงนี้ดาวเกี่ยวข้องกับความรักนะฮะมันมี ความผูกพันลึกๆนะครับช่วงนี้ถ้าสมมุติว่า มีโอกาสจะ สารภาพหรือคุยหรือระบายหรืออาจจะจับเข่าคุยกันนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีนะฮะเพราะว่าดาวพระจันทร์โคจรเล็งดาวเสาร์ด้วยนะครับมันมีอะไรที่คุยแล้วสบายใจขึ้นนะโอเคนะครับความรักผมมองว่า อยู่ใกล้ชิดแล้วก็แก้ปัญหาด้วยกันและกันแล้วก็ช่วยเหลือกันและกัน ดีมากๆนะครับ มันต้องช่วยกันและกันนะครับต่อมาครับคนราศี พฤษภนะครับในช่วงนี้ครับเสื้อผ้านะครับวันนี้สีสันสว่างสดใสเข้าไว้ครับโหงวเฮ้งใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมนะครับร่างกายกลิ่นหอมนะครับกิจกรรมภารกิจครับพฤษภเนี่ยเป็นราศีหนึ่งที่ดวงการงานเด่นนะครับการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จดาวพระเกตุโคจรอยู่ตำแหน่งการเงินคือมันจะมีรายจ่ายเยอะเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าพระเกตุตำแหน่งการเงินคือเงินเงินหมุนนะครับแล้วก็ต่อมาครับโดยช่วงนี้นะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัว จะสูงพิเศษแต่ว่าข้อดีคือก็ยังหมุนเงินสำเร็จนะครับ แสดงว่าพฤษภระยะนี้อยากทำอะไรให้รีบทำ แก้ปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดี มีโอกาสได้รายรับพิเศษหรือว่ามีคนช่วยเหลือในยามคับขันนะครับ พฤษภอย่าใจร้อน ทำอะไรให้ปรึกษาหารือกับคนที่ เรารักเคารพและศรัทธานะครับ เขาผู้นี้จะช่วยเหลือเราได้ ช่วงนี้ดาวปากเป็นเอกเลขเป็นโทอย่างน้อยนะครับต้องบอกว่า ถ้าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จ คุยเจรจาต่อรองด้วยตัวเองสำเร็จทำอะไรด้วยตัวเองนะครับดีที่สุดนะครับนี่วันนี้คือแบบนี้เลยนะครับ หัวใจของวันนี้คือทำอะไรด้วยตัวเองสำเร็จนะครับ ดาวอังคารโคจรเล็งนะครับช่วงนี้เอ็นโคจรเป็นอรินะครับช่วงนี้เรามาระวังนิดนึงคือแฟนมีปัญหานะครับอยากให้ช่วยเหลือหรือเติมกำลังใจให้เยอะๆหน่อยก็ดีนะครับโอเคเนาะ รายการต่อมาครับ ชาวราศีเมถุนนะครับ เสน่ห์เมถุนครับเสื้อผ้าวันนี้สีสันเข้มๆนะครับโงเ่เฮงเด่นไม่น่าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาปากร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจนะครับวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำการสำคัญเลยครับดาวพุธโคจรเด่นมากการเจรจาต่อรองสำเร็จ มีเรื่องของครอบครัวนะฮะที่ต้องดูแลแก้ปัญหา มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของลูกน้องบริวารนะครับที่สร้างปัญหาด้วย ดาวจันทร์กับดาวศุกร์โคจรเล็งดาวเสาร์นะครับดาวกลุ่มนี้นะครับมันเป็นกลุ่มดาวที่ มีโอกาสนะครับที่จะได้ทำอะไรใหม่แต่ว่าดาวประจำตัวเราคือดาวศุกร์นะครับดาวเสาร์เล็งเนี่ยมันเพิ่มภาระนะครับแล้วก็ให้ หน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมเลยมองว่าวันนี้นะครับคุณอาจจะต้องทำงานหลักงานรองและงานพิเศษนะครับเป็นพิเศษเนาะฉะนั้นโดยรวมครับวันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องอื่นๆแต่ข้อดีของวันนี้ก็คือถ้ามีอุปสรรคใหญ่ๆเรื่องอะไรก็ตาม ตัวเองนะฮะเป็นดาวพุธและดาวพุธเป็นมหาอุดนะฮะฉะนั้น เราจะแก้ปัญหาในทุกเรื่องได้ในท้ายที่สุดเสมอนะครับนี่คือจุดเด่นคือ ทำอะไรด้วยตัวเองแล้วสำเร็จนะฮะ ใช้ไว้วานใครยากจริงนะโอเคนะครับ ช่วงนี้ดูแลร่างกายสุขภาพร่างกายนะครับ ตัวเราคนใกล้ชิดด้วยนะครับมีดวงเขาป่วยใครไม่สบายครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามครับท่านที่ฟังคลิปกลางคืนก็หลับฝันดีครับท่านที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็คิดสิ่งใดสำเร็จเดินทางปลอดภัยครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ